โอเค สวัสดีจ้า บันทึกไทยในออสวันนี้เราก็จะมาพูดอะไรที่มันเกี่ยวกับ วิธีคิด ในการดำเนินชีวิตที่ประเทศออสเตรเลียกันบ้างดีกว่าเนาะ โดยส่วนตัวแล้วนะตีเป็นคนที่เป็นคน คิดเยอะ คิดไม่หยุด แล้วก็อาจจะกลายๆเป็นคนแบบคิดมาก แต่บางครั้งเนี่ยการคิดมากก็เป็นเรื่องดีที่จะทำให้ เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าจะทำให้อาการคิดมากแบบเนี้ย มันหายไปได้อย่างไร และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการทำวิดีโอและ ต้องการอยากจะเป็นยูทูบเบอร์ให้ได้ บางคนอาจจะฟังดูว่า มันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็มันก็บางคนอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกว่าทำไมจะต้อง เป็น ในเมื่อ มีอาชีพอีกตั้งเยอะตั้งแยะที่ อยากจะทำ หรือสามารถทำได้บนโลกใบนี้ แต่นั่นก็อาจจะเป็นหนึ่งสิ่งที่อยากจะบอกทุกคนว่าการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย หรือการพูดหน้ากล้องเนี่ยมันอาจจะ เป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความรู้สึกสนุกสำหรับบางคน แต่สำหรับตี มันสนุกมาก แล้วมันก็เหมือนกับได้เรียบเรียงความคิดของตัวเองที่อยู่ในหัว แล้วก็ได้สื่อสารกับคนที่เราอยากจะสื่อสาร โดยที่เราอาจจะไม่ต้องการให้เขาฟัง หรือเขาอาจจะต้องการฟัง เขาสามารถกดคลิกเข้ามาดูได้ แล้วก็เรียนรู้ เราผ่านวิดีโอ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคุยให้เขาฟังอีก หรือไม่ต้องไปนั่งคุยให้คนที่ไม่รู้จักฟังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งทุกวันก็คิดถึงคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาว่าจะพูดอะไรในวิดีโอของตัวเอง แต่ วันนี้ก็มีโอกาสเนาะว่า เหมือนเรียบเรียงความคิดแล้วก็ ตระหนักรู้ตกผนึกในบางเรื่องที่เราอยากจะบอกเพื่อนๆว่าการที่จะมาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียหรือว่าไม่ได้อยู่ในประเทศของตัวเองเนี่ยมันใช้ทั้ง พลังงานความคิด ใช้พลังงานเรื่องภาษา แล้วก็อาจจะต้องใช้ทักษะอื่นๆเพิ่มมากขึ้น โดยที่ การตัดสินใจมาประเทศ หรือต่างประเทศของตีเนี่ยมันประกอบรวมแล้วมันไม่ได้เป็นเพียงแค่การมาเพื่อ อยากมา เพราะว่าก่อนหน้านี้นะก็เป็นคนอยากเรียนอะไรที่มันเป็น แบบ คิดเหมือนว่า ทุกวันคือ challenge อะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ตีได้รู้ว่าการที่คิดแบบเนี้ยมันจะทำให้เราอะ ใช้พลังงานด้านความคิดมากของเราเนี่ย ไปในทิศทางที่ดี แล้วก็ใช้พลังงานให้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เนาะ แล้วก็เลยจะบอกเพื่อนๆว่าการที่ เธอหรือพวกเธอจะคิดมากมันเป็นเรื่องที่ปกติมาก เพราะว่าตีก็เป็นเหมือนกัน มันก็เลยเป็นต้นเหตุของการเริ่มต้น ต้องทำ สิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหาวิธีทางออก ในด้านที่เป็นทาง positive เราพยายามคิด positive thinking อยู่ตลอดเวลา แต่ ความคิดมันก็ต้อง มันวนอยู่ในหัวอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันไม่ได้แบบอธิบายออกมาอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นแบบ เป็นวิธีที่จะทำให้ตี ใช้พลังงานด้านความคิดมากเนี่ยมา ผลิต วิดีโออะไรแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับ สนุกไปกับมันได้อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งไปกว่านั้นในการที่มาอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันทำให้ คำว่าทุกวันคือ challenge มันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าการที่มันจะมาอยู่ที่นี่ตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องสื่อสารกับผู้คนเป็นภาษาอังกฤษ เราต้อง active ตัวเอง อย่างที่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เราอาจจะ active โอเค 1 เท่าหรือ 2 เท่า แต่คนที่มาอยู่ที่นี่หรือนักเรียนที่มาอยู่ที่นี่ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าเป็นคนต่างชาติ เขาต้องดูแลตัวเองเป็นส่วนใหญ่ เขาต้องดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเทอม ค่าอยู่ค่ากิน ค่าที่พักต่างๆนานา หรือแม้กระทั่งการส่งเงินกลับบ้าน การทำ YouTube เนี่ยมันก็เหมือนตอบโจทย์ตีอย่างหนึ่งคือ เราเนี่ยเป็นคนชอบ อุปกรณ์เนาะชอบอยู่กับเทคโนโลยี วันวันหนึ่งเนี่ยบางทีไม่ได้ค่อยอยาก ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยอยากคุย แต่แบบเราคุยกับ ChatGPT อ่ะมันเหมือนแบบ มันตอบโจทย์มากทุกวันเนี้ยไม่ได้คิดว่าการคุยกับคนหรือว่า คุยกับ มนุษย์เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะ แต่ว่า บางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเหมือนมีเหตุและปัจจัยรวมกันมากกว่าความรู้สึก ใช่ เรารู้สึกว่าตอนนี้เรามีความ เป็น introvert สูง แต่ ก็ไม่ได้ปฏิเสธโลกภายนอกเนาะ แล้วก็ เรียนรู้ ที่จะอยู่กับเทคโนโลยีต่อไป ซึ่งเป็นคนปฏิเสธเทคโนโลยีไม่ได้ อยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วก็ไม่ได้ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง active แล้วก็กระตือรือร้นในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น แล้วก็การตัดสินใจมาที่เนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจถูกมาก เพราะว่า เป็นคนที่แบบ ไม่สามารถหยุดคิด ไม่สามารถหยุดพัฒนาด้านต่างๆได้ อย่างเช่น การพัฒนาภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นแบบ เราไม่เคยใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารมาก่อนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะก็อาจจะเป็นแบบคำที่ง่ายๆแล้วก็ไม่ได้สื่อสารกันแบบจริงจังแล้วก็ไม่ใช่แบบ deep talk อะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ โอเคดูง่ายแต่ว่าพอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเนี่ยมันต้องมีทักษะหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการเข้าใจ ในการสื่อสารของผู้คนแล้วก็การเข้าใจในการเขียน การเข้าใจในการ ฟัง เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะมาที่ประเทศเนี้ยเรารู้สึกได้เลยว่าเราก็ อาจจะมีความ เข้าข้างตัวเองเพราะว่าเข้าใจภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งแต่พอมาถึงนี่ปั๊บเหยียบที่นี่ปุ๊บ ไม่ว่าจะเป็นสำเนียงไม่ว่าจะเป็น accent หรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบ การพูดคุยของผู้คนที่เนี่ยเขาใช้ภาษาอังกฤษ แล้วเราไม่เข้าใจเลยแม้แต่ ประโยคเดียวในการสนทนาเพราะว่าเรารู้สึกตื่นเต้นเรารู้สึก control ตัวเองไม่ได้ซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์แต่ทำอย่างไรล่ะให้ความรู้สึกแบบเนี้ยมันหายไป โดยการพัฒนา เรื่องการอ่านการเขียนการฟังการพูดให้มากขึ้นแล้วก็คำหนึ่งที่ตี ได้เรียนรู้จากหนังสือที่ แฟนแนะนำให้มาอ่านก็คือAtom Habit มันก็จะมีคำหนึ่ง ที่ ดังอยู่ในหัวแล้วก็ ทำให้มีความเชื่อได้ว่าการเชื่อใน กระบวนการทางด้านความคิดและสมองเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ สิ่งอื่นเลยนะ ก่อนที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จคือต้องเชื่อตัวเองก่อนเชื่อสมองตัวเองก่อนก็คือคำว่า consistency คือการทำอะไรอย่างสม่ำเสมอก็อาจจะมีความนอยนิดนึงแล้วก็บอกกับตัวเองว่าโอเค เราทุกคนบนโลกใบเนี้ยมีความแตกต่างกันแล้วก็มีต้นทุนที่ต่างกันมันก็เป็นเรื่องดีเนาะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้พูดว่าอะไรผิดอะไรถูกแต่ สิ่งหนึ่งคือ เราไม่มี เราต่างกันที่ต้นทุนก็จริงเราต่างกันที่การเลี้ยงดูก็จริงแต่สิ่งที่เราไม่ได้ต่างกันเลยคือการที่จะเลือกพัฒนาตัวเองในตอนนี้ แล้วก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอ อย่างที่บอกเมื่อต้นคลิปเนาะว่าเป็นคนชอบคิดไม่หยุดแล้วก็บางครั้งก็ คิดมากจนเกินไป ก็เลยทำให้พลังงานมันเหลือล้น การที่ จะให้มันดีขึ้นอันนี้บอกประสบการณ์เนาะถ้ารู้สึกว่าคิดมากโอเคบอกตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้กำลังคิดมากแล้วนะ แล้วก็คิดมากจนเกินไปด้วยก็อะไรออกไปเดินเล่น เดินไปเหอะ เดินไปเลยอะเขาเรียกว่าเดินเตร่ๆอะ แล้วก็ ฟังเพลงที่ชอบ เวลาเหนื่อยก็นั่งพัก เนาะ ถ้าหากว่า รู้สึกว่าโอเคเราเริ่มใช้พลังงานมากขึ้นแล้วกับการเดินการคิดมากเนี่ยมันก็จะเริ่ม ค่อยๆผ่อนลง แล้วก็ ตีเนี่ยเป็นคนที่อยู่มหาลัยก็เป็นแบบ ชอบทำกิจกรรมเนาะแบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเรากำลังทำสิ่งที่ สร้างเสริมศักยภาพให้กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ เหมือนลดทอนความคิดเรื่องของคิดมาก มันปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนมันจะมีปมหรือ มันจะมี ความเป็นเอกเฉพาะของแต่ละคนเนาะพอพูดถึงตีมันก็จะแบบเพื่อนทุกคนก็จะคิดตีมันชอบคิดมากนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่การคิดมากของตีครับอาจารย์ในมหาลัยก็พูดแล้วหรือว่าบอสที่ทำงานที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเขาก็พูดว่ามันเป็นเรื่องดีนะแต่ว่าต้องคิดอยู่ในกรอบหรือขอบเขตที่มันพอดีอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่าการที่ จะหันมาดูแลตัวเองในเรื่องของการ ลด สถานการณ์เรื่อง การคิดมากเนี่ยจะต้องทำยังไงก็คือเนี่ยแหละการออกไปเดินการออก มาอธิบายตัวเองหรือการพูด กับตัวเองผ่านกล้องมันเป็นเรื่องที่ดีมาก แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขินอายอะไร แต่สิ่งสำคัญในตอนนี้คือต้องมีการพัฒนามากขึ้นคือการพูดกับ ผู้ชม ให้เป็นภาษาอังกฤษให้ได้เนี่ยคือ challenge เราอย่าหยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็ใช้พลังงานที่มันเป็น negative หรือเป็นพลังงานที่แย่ๆมันเป็นพลังงานที่ดีให้ได้เหมือนเอาพลังงานมารีไซเคิลพลังงานตัวเองเหมือนพลังงานถ้ามันเป็นพลังงานที่เป็น negative มากมากไปอ่ะเราจะเปลี่ยนเป็นพลังงาน positive ยังไงมากกว่าเนาะในวันนี้